นี่คือร้านอะไร
ทำไมมีไอศครีมให้เลือกกินถึง สี่สิบสอง รสชาติ
แล้วได้ตักไม่อั้นกับบุฟเฟ่เครื่องท็อปปิ้งฟรีๆแบบนี้
ก็ต้องมาที่นี่เลย
น้องโอไอศครีมคลองหลวง
ไปดิไปด
ไอศคิรีมร้านนี้ราคาดีมากเพียงลูกละสิบบาท
จะใส่โคนใส่ขนมปัง
ใส่ถ้วยเล็กกลางใหญ่
หรือกลับบ้านก็เลือกได้เลย
ซึ่งรสชาติเนี่ยก็จะมีทั้งขนุนแคนตาลูป
มะม่วง
อะโดโคโว
อะโวคาโด
อะโวคาโด
<laughs> สวรสลิ้นจี่โอ้โหพี่ผมนับไม่ไหวแล้ว
มีทุเรียน
มะพร้าว
แตงโม
ชาไต้หวัน
กาแฟ ข้าวโพดและกล้วย
โอ้ยเลือกไม่ถูกแล้วครับเนี่ยงั้นสั่งเลยแล้วกัน
น้องเอิร์ธกินกี่ลูกคะส่วนผมขอห้าลูกห้าสิบบาท
สี่
เอาโอริโอหนึ่งครับ
โอ้ยลูกใหญ่ไปไหมพี่
กะทิสดครับ
ชาไทยครับ กาแฟครับ
เน้นๆไปเลยค่ะ
สุดท้ายขอกล้วยหอมครับผม
โอเคค่ะแล้วเชิญต่อที่ท็อปปิ้งแบบบุฟเฟ่ได้เลยค่ะ
โอ้โห
ไหนลองรับเครื่องซิมีกี่อย่างเนี่ย
สองหนึ่งสอง
สองสองสี่หิวแล้วตักๆไปเถอะครับ
โอ้ย
เยอะเกิน
อยากใส่ทุกอย่าง
ทั้งโคอาร่ามาชมุกวุ้นมะพร้าว
ไข่มุก เยลลี่แบบต่างๆก็มีให้ตักแบบจุกๆ
โอ้ยใส่มาได้เลยค่ะ เยอะๆเลย
โอ้ยความเข้ากันอยู่ตรงไหนก่อน
นอกจากนี้ยังมีซอสป๊อกโกแลตเทราด้วยนะ
โอ้ยชาไทยก็มี
โรยเมล็ดกาแฟ
ผงโอวัลติน
แล้วก็ได้เวลากินแล้ว
โอ้ยดูนี่สิครับน่ากินไหม
หากมีถ้วยรางวัลเด็กอ้วนเนี่ยผมต้องได้แล้วนะ
ทั้งกล้วยหอมชาไทยกาแฟคืออร่อยมากชาเข้มข้นถูกต้องสิบไม่หักลูกใหญ่คุ้มมาก
รส เต็ม คุ้มตรงเยลลี่นี่แหละ
ถูกใจผมและน้องเอิร์ธเป็นที่สุด
อร่อยคุ้มจริงจนอยากให้มาลองกินกันตัวร้านจะติดอยู่กับถนนคลองหลวง
ครับ มุ่งหน้าไปยังธรรมศาสตร์
ก่อนถึงมอเตอร์เวย์
เมื่อมองเห็นร้านถังแดงกับร่มหลากสีแล้ว
ก็จอดตรงนี้เลยอยู่แถวนี้หรือจะผ่านไปแถวนี้ต้องมาลอง
ใคร
ก็เพราะว่า
แล้ว